อันยอง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับประวัติในตัวละคร Rainbow กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จัก กับคุณ Montagne นะคะส่วนใหญ่คนจะเรียกกันว่ามอนเทจมอนตี้ซึ่งในอีกภาษาหนึ่งเขาจะเรียกว่ามงตราอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็เรียกยากเนาะนะเป็นภาษาฝรั่งเศสก็เรียกเอาว่าเรียก Montagne มันก็มอนตี้แล้วกันง่ายดีนะส่วนฝ่ายป้องกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคุณ Rook นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เจลไม่ได้ซื้อไว้แต่ไม่เป็นไรเราก็ดูข้อมูลได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝ่ายบุกกันเลย มาดูที่มอนตี้นะคะ มอนตี้เนี่ยความสามารถของเขานะคะก็คือการกางโล่นั่นเอง ซึ่งความสามารถของนางเนี่ย นางจะช่วยแบบว่ากันกระสุนได้ใช่ไหมโล่เออโล่กันกระสุนได้ โดยเปิดเต็มที่เลยนะ ได้ตั้งแต่ช่วงไหล่ลงมาจนถึงเท้าใช่ปะซึ่งแตกต่างจากบริดซึ่งบริดเนี่ยจะได้แค่ช่วงหนึ่งเราต้องคอยย่อตลอดใช่ไหมเออแต่มอนตี้นี่คือแบบกางได้ทั้งตัวเลยเออแล้วก็แบบว่ารับ damage ได้ใช่ไหมกันนู่นกันนี้ได้ ส่วนความยากนะคะอยู่อันดับสามความเร็วหนึ่งเกราะสามนะเออนางเดินช้ามากเพราะนางเกราะหนักนะแล้วก็แบบ ตัวโล่เนาะเจ๊ก็ไม่ค่อยชอบเล่นหรอกแต่ว่าเออก็ซื้อมาเล่นบ้างอ่ะเดี๋ยวเราดูที่อุปกรณ์ของเขานะคะว่าอาวุธของเขาใช้อะไรบ้างอาวุธหลักเลยก็จะคือโล่นะคะดูแบบเต็มจอให้อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะจุ๊บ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 ด้านหลังถือแล้วก็เดินเห็นปะ นี่ไงมันก็กันช่วงหัวได้ด้วยเพราะว่าแบบ เพราะว่าแบบนี้เห็นปะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยข้างตรงหัวเนี่ยมันก็จะกันหัวได้ด้วยเออด้านข้างได้ด้วยเห็นปะ แต่ถ้าเราโดนยิงหลังก็โดนเหมือนกันนะจ๊ะทุกคนไม่ใช่ว่ากันได้หมดนะจ๊ะอาวุธรองนะคะก็จะมีปืนพกสองแบบด้วยกันว่าจะเอาปืนลูกโม่หรือว่าปืนเก้ามมนะอุปกรณ์เสริมได้แก่แฟลชนะคะแล้วก็ระเบิดควันนั่นเอง อ่ะส่วนการแต่งตัวของมอนตี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเจเปิดให้ดูนะ การแต่งตัวนะคะก็ใบหน้านะคะก็จะมีหมวกแล้วก็มีข้างหลังเป็นเกราะกันเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ นี่ อย่างนี้เลยเต็มตัวนะจ๊ะข้างหลังก็มีเขียน จี ไอ จี เอ็น นะ เออ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอของเจ้าหน้าที่ก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปอ่านประวัติของมอนตี้กันเลย
Restez derrière moi.
เหมือนอุกกาบาตเลยวะ อุ๊ย อย่างเท่อะ มอนตี้ มอนตี้ นอนส์ นอนน่ารัก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูประวัตินะคะ คุณ คุณมอนตี้เนี่ย ชื่อเดิมชื่อว่า จิลลี่อ่ะ จิลลี่ จิลเลส น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสทุกคน มันอ่านยากอ่ะ มี T O U R E แล้วก็ E เป็นภาษาฝรั่งเศสตรงนั้นด้วย ซึ่งเจลเรียนภาษาฝรั่งเศสล่าสุดคือตอนมสอง ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปี ตอนนี้เจลจะปีห้าแล้วอะเรียนมหาลัยจะปีห้าเจลจำไม่ได้แล้วจริงๆ อังกฤษก็ไม่ได้ถนัดมาก ยิ่งภาษาฝรั่งเศสยิ่งเข้าไปใหญ่ เออ เอาเป็นว่าเรียกมอนตี้นะ โอเค มานั่งอยู่สังกัด จี ไอ จี เอ็น นะคะ เกิดเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคม อายุได้ สี่สิบแปด ปีแล้ว เกิดที่บอร์โด ประเทศฝรั่งเศส ความสูง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตรนะคะ น้ำหนัก เก้าสิบ กิโลกรัม ภูมิหลังของนางนะคะ ทุกๆความขัดแย้งที่เกิดจะนำไปสู่การสิ้นสุดความขัดแย้ง ทุกๆบาดแผลคือชัยชนะ มอนตี้เริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นตำรวจผู้ผดุงความยุติธรรมในหน่วย National Gen ตัว M หรืออะไรอ่ะ D A R M E อ๋อ Gendarmerie พวกเขาใช้ร่างกายอันโอ่อ่าของเขาทุกๆครั้งที่ต้องการแสดงความแข็งแกร่งของหน่วย ซึ่งทำให้เขาได้สังกัดหน่วยโมบายนะคะ โมบายจริงไหมเนี่ย ที่เน้นปฏิบัติการด้านความควบคุมของฝูงชน เช่นเดียวกับการปฏิบัติการทางทหารและภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายด้วย มอนตี้มักจะฝึกฝนหนักกว่าคนอื่น และด้วยความที่เขามีทักษะรอบด้าน ทำให้เขาได้ย้ายสังกัดเข้าไปอยู่กับหน่วย จี ไอ จี เอ็น ได้ไม่ยากเลย แม้ว่าเขาจะเก่งกาจด้านการบุกทะลวง เขาก็ยังผ่านการฝึกฝนด้านวิศวกรรมการต่อสู้การลาดตระเวนอีกด้วย และเมื่อมีเวลาว่างจากเรนโบว์นั้น มอนตี้ยังทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนให้กับ จี ไอ จี เอ็น อีกด้วยล่ะ รายงานทางจิตวิทยา ร่างกายอันโอ่อ่าของผู้ชำนาญการมอนตี้เนี่ย และสายตาที่แน่วแน่ของเขามันช่างน่าประทับใจ ในแง่กลยุทธ์การรบนะ <laughs> ฉันรู้แล้วว่าทำไมมันอาจจะทำให้เกิดก่อความวุ่นวาย เขาเป็นคนพูดน้อย แม้แต่ตอนที่อยู่กับเพื่อนๆ ฉันเลือกไปหาเขาที่ศูนย์ฝึกของ จี ไอ จี เอ็น เพื่อให้เขารู้สึกผ่อนคลายเวลาคุยกัน การคอยสังเกตมอนตี้เวลาที่อยู่กับเด็กฝึก ทำให้ฉันเข้าใจเขาขึ้นมาบ้าง เขาเป็นคนที่เข้าถึงง่าย ยุติธรรม แถมยังชอบอยู่กับคนอื่น เราเริ่มคุยกันเรื่องหน้าที่ของเขาในฐานะผู้ฝึกสอน มอนตี้รู้สึกตื่นเต้นที่เรนโบว์เริ่มเติบโตขึ้น และรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง เขาบอกกับฉันว่าเรามีเรื่องที่เรียนรู้ได้มากมายจากเพื่อนร่วมทีม และนั่นเป็นสาเหตุที่เขาเริ่มเดินออกจาก comfort zone เขาเป็นคนที่เริ่มนำการฝึกฝนเสมือนจริงเข้ามาใช้ ยังหวังว่าจะได้ร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ที่มีทักษะเฉพาะตัวอย่างด็อกเกบิด้วยนะในครั้งหน้า มอนตี้มีนิสัยชอบปกป้องติดตัวมาตั้งแต่เกิด การที่เขาเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม การของตระกูลของเขาเนี่ยมีแต่เป็นทหารกันมายาวนานด้วยนะ มันบอกอะไรหลายอย่างกับเรา มอนตี้บอกว่าครอบครัวของเขาถูกเลี้ยงดูให้เป็นผู้ปกป้องในทุกๆยุคสมัย พ่อแม่ของเขาคอยเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังเสมอว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาเชื่อว่าการศึกษาคือวิธีแก้ปัญหาสำหรับปัญหาต่างๆบนโลก น้องสาวของเขาจบการฝึกอบรมกับตำรวจ เอาหาย แต่ก็เลือกจะสอนหนังสือเพราะเธอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ได้ที่สุด ด้วยความที่มอนตี้เป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจนัก ฉันรู้สึกแปลกใจตอนที่เขาสงสัยใบหน้าอะ ใบหน้าเลยล่ะ เขาสงสัยหน้าที่ของเขากับเรนโบว์ เจ้าหน้าที่หลายคนของเราเป็นคนที่มีทักษะเหลือล้นและพูดได้หลายภาษา แต่ไม่ใช่มอนตี้ ไม่มีรายงานฉบับไหนบอกเลยว่ามันคือปัญหา แต่แม้แต่จุดอ่อนที่เล็กที่สุดก็อาจทำให้เกิดช่องโหว่ได้ ฉันแนะนำให้เขาเลือกมาหนึ่งภาษา แค่ภาษาเดียวเท่านั้น และขอให้ผู้ชำนาญการคนอื่นพยายามชวนเขาคุย ถ้ามันไปด้วยดี เขาจะไม่รู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกทดสอบอยู่ แต่เหมือนเขากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจริงๆ การฝึกก็มีการฝึกสองแบบเลยนะ สองอย่างเลย ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องมีทั้งสี่อย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการ นักเก็ตนะคะ อ่านผิดขออภัยนะจ๊ะ โอ้ เหตุการณ์ปล้นที่สนามบินด้วยในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นเทรนเนอร์ที่ผ่านการรับรอง จี ไอ จี เอ็น ด้วย แล้วก็ฝึกฝนร่วมกับ ซี อี เอ็น แซด ยู บี นะ เซนซับแล้วกัน เรียกเซนซับ น่ารักดี ต่อไปจะพูดถึงอุปกรณ์โล่โล่ของเขาที่ไอ้นี่ได้นะ ที่การได้เต็มตัวเนี่ย บันทึกโดยมีรานะ ผู้อำนวยการแผนกวิจัยและพัฒนา โล่แบบกางได้ของมอนตี้เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ชิ้นแรกๆที่ส่งมาประเมิน เดี๋ยวเดี๋ยวประเมินนอนหนูไม่ใช่เหรอ พื้นผิวสีดำสนิทที่ปกคลุมไปด้วยร่องรอยจากการรบบนโล่นั้น ช่างโดดเด่นเมื่อเทียบกับอุปกรณ์อื่นๆในแผนกวิจัยและพัฒนาของเรา ตามที่คุณพอลเนี่ย พูดไปว่ามันเหมือนกับเสาหินจากหนังเรื่อง สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ Space Odd Odd Odyssey โอ้ อ่านยากจังเลยอ่ะ ตอนแรกฉันยังไม่เข้าใจกับสิ่งที่เขาพูดถึง แต่พอเขาเอาภาพจากหนังมาให้ดูก็เข้าใจเลย การที่มอนตี้เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับบททดสอบเนี่ยทำให้เรามองเห็นมุมมองต่างๆที่เขาต้องเจอได้ดีขึ้นมากเลย และสิ่งที่เขาทำให้คนอื่นต้องเจอด้วย โลกเคยถูกปรับแต่งมาก่อนบ้างนี้ก่อนหน้านี้ และเราก็มีฤทธิ์ที่เราต้องปรับแต่งเพิ่มไปอีก แต่ตอนนี้ด้วยทักษะของมอนตี้พร้อมกับโล่แบบกางได้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วล่ะ ตราบใดที่ผู้ชำนาญการมอนตี้ได้รับการช่วยเหลือที่ดีและสื่อสารกับทีมตลอด มอนตี้ก็จะสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมัน ใช่ เจ้าเห็นบางคนอ่ะเล่นมอนตี้ทุกคน มันกางโล่ใช่ปะแล้วเพื่อนก็ยิงจากด้านหลังใช่ไหมที่ยิงศัตรู แล้วอีมอนตี้ก็แบบดุกดิกดุกดิกไปมาซ้ายขวาอย่างเงี้ย เออ มันทำให้เพื่อนยิงยากแล้วบางทีแบบมันก็บังทางอะเนาะ เออ มันก็บังทางใช่ปะก็แปลว่า เพื่อนเราอะอาจจะโดนฆ่าก็ได้ หรือไม่ก็เราอาจจะยิงโดนมอนตี้เองอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปอยู่เฉยก็พยายามอยู่เฉยแล้วกันนะ เออ ต่อไปเราจะมาพูดถึงคุณ Rook นะคะ คุณ Rook เนี่ยความสามารถของเขาก็คือมีแพ็กเกาะนะคะ ก็คือแพ็กเกาะเสริมเสริมเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะ damage ก็จะลดลงบ้างเวลาถูกยิง ความยากนะคะอยู่ที่หนึ่ง ความเร็วหนึ่ง แล้วก็เกราะสามนะคะ มาดูที่อุปกรณ์ของเขานะคะ คุณคุณ Rook เนี่ยจะใช้ พี เก้าสิบ นะคะ เอ็ม พี ห้า แล้วก็ลูกซองเลือกเอาได้ว่าจะใช้แบบไหน อาวุธเรามีสองแบบให้เลือกด้วยกัน อุปกรณ์เสริมมีลวดหนามกับ Impact นะคะ แล้วก็การแต่งตัวของคุณ Rook นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน การแต่งตัวของคุณ Rook นะคะ อ่าเดี๋ยวดูแบบเต็มเต็มตรงหน้าก่อน ก็จะคล้ายๆกับคุณ Montagne เลยเนาะ ใส่ไอ้หน้ากากโม่เหมือนกันเลย อืม นี้ก็คือ ด้านหน้าด้านหลังคล้ายๆกันเลย อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิป อุ้ยคลิปไม่มีทุกคน คือจะบอกว่าบางตัวละครอ่ะ มันไม่มีคลิป แต่ทุกคนสามารถไปหาได้ใน YouTube นะ ไป search หาดูได้เลย บางทีขึ้นแบบ อืม เต็มที่เลย มา งั้นเดี๋ยวเจลจะมาอ่านประวัติให้ฟังนะคะ เนี่ย โอเค คุณ Rook นะคะ ชื่อเดิมนะคะ คือคุณจูเลียน นิสสัน ถ้าเจออ่านไม่ผิดนะคะ ชื่อเล่นก็คือเรียกว่าคุณ Rook สังกัด จี ไอ จี เอ็น เกิดเมื่อ หก มกราคม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สถานที่เกิดตูฝรั่งเศส ฝรั่งเศสอีกแล้วเหรอ ความสูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ภูมิหลังของเขานะคะ ถ้ารู้ว่าจะถูกยิงก็ทำให้มันถูกหน่อยเซ่ พ่อของคุณ Rook นะคะ เป็นช่างก่อหินที่น่าเคารพนับถือ และแม่เขาก็ทำงานหลายอย่าง พวกเขาเป็นคนปลูกฝังเซนส์ของนักออกแบบสถาปัตยกรรมและความแม่นยำ ซึ่งช่วยให้เขาเป็นหัวกะทิของโรงเรียน พร้อมด้วยความสนใจเฉพาะตัวของคุณ Rook เอง เขาเป็นคนที่มีทักษะด้านกีฬาที่ดีเยี่ยมตั้งแต่เด็ก เขาเป็นนักกีฬาวิ่งแข่ง ฟันดาบ ปั่นจักรยาน แล้วจากนั้นเขาก็จบจากมหาวิทยาลัยเพื่อปั่นจักรยานข้ามฝรั่งเศสก่อนที่จะกลับไปเรียนต่อ และเข้าร่วมกับ Gendarmerie นะคะ เข้าเป็นเลิศในการฝึกฝน ทั้งด้านการใช้อาวุธ การตรวจตรา และการสืบสวนอาชญากรรม ความสามารถในการปรับตัวของเขาทำให้เขาเป็นผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดในด้านทหารและคอยป้องกัน ทำให้ จี ไอ จี เอ็น สนใจในตัวเขามาก นักจิตวิทยากล่าวไว้ว่า ในปฏิบัติการแรกของเขากับหน่วย เขาได้แสดงองค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้เราเห็นว่า เขาเป็นคนชอบความท้าทายและการผจญภัย ด้วยความสามารถด้านการช่วยเหลือตัวประกันและการตรวจตราที่น่าประทับใจ ทำให้เขาประสบความสำเร็จในภารกิจแทรกแซงมากมายนับไม่ถ้วน รายงานทางจิตวิทยานะคะ ขณะที่ตรวจสอบแฟ้มของคุณ Rook เนี่ย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับคำสั่ง ก็คือความสนใจของ Rook เนี่ยมันช่างมีมากมายเหลือเกิน จากคำอธิบายตัวเขามาฟังดูเหมือนว่าพ่อกับแม่เขาได้ใส่รสนิยมเรื่องต่างๆมากมายให้กับเขา น้องสาวของเขาก็ถูกปลูกฝังให้เป็นคนช่างสงสัยในทุกเรื่อง ฉันคงเถียงถ้าบอกว่าเป็นไปเพราะเขาได้รับอิสระในทุกเรื่องรอบตัวเขา ทำให้เขาเป็นคนที่ชอบปกป้องสิ่งต่างๆ และยังยืดหยุ่นอีกด้วย พ่อของ Rook เนี่ยเป็นช่างก่อหิน ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้จินตนาการ ความแม่นยำ และความทุ่มเท แม่ของเขาก็ทำงานได้หลากหลายด้วย ไม่ว่าจะเป็นบัญชี นักแสดงข้างถนน คนขายดอกไม้ ไกด์ทัวร์ ซอมเมอริเย่ ซอมเมอริเย่ เอ๊ะ คุ้นๆนะ เอาใครเขากดโทรมาดิทุกคน ทั้งยังเป็นมวลทำให้คุณ Rook เนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับความท้าทายต่างๆและเป้าหมายที่เขาตั้งไว้กับตัวเอง รายงานภาคสนามสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการกลมกลืนไปกับหน้าที่ที่เขาต้องทำ ความหลากหลายนี้เป็นสิ่งที่หาได้มาก ฉันเคยให้หัวให้เหล่าหัวหน้าทีมอย่างเช่นด็อกนะหรือว่าหรือแคสเทิลเนี่ยได้ลองท้าทายคุณ Rook ดี ระหว่างปฏิบัติการนะ ฉันสงสัยว่า Rook เนี่ยเปลี่ยนจากการเรียนด้านสถาปัตยกรรมแล้วมาเข้าร่วมกับผู้บังคับใช้กฎหมายได้อย่างไร เขาเติบโตมาด้วยกับความหลงใหลในการปั่นจักรยานการแข่งรถและคอนเสิร์ตร็อก และเขาใช้เวลาอยู่นานเพื่อคิดว่าความสนใจอันไหนที่ทำให้เป็นอาชีพได้บ้าง ท้ายที่สุดความสนใจของเขาก็พัฒนาขึ้น การที่ drop จากมหาวิทยาลัยมาปั่นจักรยานเนี่ยทำให้เขาสัมผัสได้ถึงอิสระ และโลกที่เปิดกว้างมากขึ้นเมื่อเขากลับมา ในช่วงเวลานั้น หน่วยก็เกณฑ์คนเพื่อทำภารกิจต่อต้านคอร์รัปชันกับธุรกิจต่างๆ Rook บอกกับฉันว่าเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับการวางแผนของตำรวจ ตั้งแต่แรกเลยเขาจำได้ว่าเขารู้สึกประทับใจกับทักษะ ความชำนาญต่างๆที่ผู้บังคับใช้กฎหมายและทหารจำเป็นต้องมี ทุกๆวันไม่มีอะไรเหมือนเดิม Rook เป็นคนหนึ่งในทีมที่มีความคิดด้านบวกตลอดเวลา ความสามารถในการกระตุ้นผู้ชำนาญการคนอื่นๆเป็นสิ่งสำคัญ และเขาก็เป็นคนแบบนั้นแหละ ฉันอยากจะเห็นนิสัยรักการผจญภัยของ Rook ถูกนำมาใช้ได้อย่างเต็มที่ แต่ก็นะ เรื่องส่วนตัวของฉันก็คงไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับใคร การฝึกนะคะ ฝึกมาสองอย่างนะคะ ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องแชมเปี้ยนพลเมือง ใครก็ทักดีก่อนมานักหนาใจเย็นนะ หมายเหตุนะคะ อุปกรณ์แพ็กกล่องของเขาเนี่ย การกำหนดเวลาวิจัยนั้นเป็นเรื่องที่ฉันเข้าใจได้ แต่การประเมินแพ็กเกาะของผู้ชำนาญการ Rook เนี่ย ใช้เวลานานมากกว่ากำหนดมาสี่ครั้งแล้ว ฉันถูกแจ้งมาว่าที่เป็นแบบนี้เพราะธรรมชาติที่ตรงไปตรงมาของแพ็คเนี่ย จึงไม่จำเป็นต้องวิจัยอย่างเต็มรูปแบบ นี่มันไม่ใช่แล้ว เรื่องนี้กลายเป็นงานสำคัญไปได้อย่างไร ฉันอยากจะประชุมกับดรแฮร์รี่และผู้อำนวยการซิกแล้วก็มีราเพื่อปรึกษาการจัดลำดับความสำคัญการวิจัย แล้วก็แพ็กเกจของนางเนี่ยที่สร้างมาจากเซรามิกโบรอนนั้นสามารถลดความเสียหายของปืนขนาดเล็กได้ และใช้ถ่วงเวลาให้กับทีมจากอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งทำให้หน่วยแพทย์สามารถเข้าไปช่วยเหลือทีมได้อย่างทันเวลา อย่างที่รู้กันว่าการเอาชีวิตรอดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสนามรบ เราควรให้ความเคารพมันสำหรับความเรียบง่ายและยอดเยี่ยม ขอร้องล่ะ มาคุยเรื่องวิจัยหน่อยได้ไหม บันทึกโดยคุณดอกนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีประวัติมาเพียงเท่านี้นะสำหรับคราวหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงคุณแกลสนะคะ แล้วก็คุณแคปขันกันนั่นเองสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อันยอง